ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องส่งท้ายปีเก่ากันเนาะมื้อนี้กับทีมงานลาวล้านเปอร์เซ็นต์ ไปลอยเอาเมนูมาพี่น้อง เมนูเด็ดมื้อนี้ก็อือ เฮ็ดหมูหัน ให้เขาขามาให้เรียบร้อยนี่น้ำจิ้ม หมูหกโลเขาขายเรียบร้อยแล้วครับไปเดี๋ยวไปเบิ่งกัน วันใหญ่ส่ำใด
อ๋อถ่ายเห็นได้บ่
ไตเติ้ลครับไตเติ้ล ว่าตัวใหญ่ส่ำใด เขาเอือบมาแล้ววัน เออ
เอา
โอ้
เป็นตัวนี่หว่า
อืม
ตอนเรามองข้างนอกคิดว่าไม่ใช่
โอ้ใหญ่อยู่ใหญ่อยู่พี่น้อง พันสอง อ่ะเดี๋ยวค่อยขอเอือบกันเด้อครับเด้อแล้วค่อยว่ากันใหญ่อยู่ใหญ่อยู่ในการอยู่มื้อนี้งานใหญ่งานใหญ่ส่งท้ายปีเก่าครับผมพี่น้อง ถึงวิธีการเอือบแล้วพี่น้องนี่เครื่องเทศจะใส่อย่างแน่
อันนี้มีเม็ดผักชีครับ เม็ดผักชีตำละเอียดผสม
อ๋อ
อ่าเม็ดพริกไทย
พริกไทยพริกไทยดำ
เม็ดพริกไทยแล้วก็ มีไอ้น้ำมันหอยครับ
อื
น้ำมันหอยเกลือ
ม ทา
อ่าบัดนี้ตำให้ละเอียดครับ
มักมักไว้จากชั่วโมงนี่ซุป
หมักไว้จักสามสิบนาทีครับ
สามสิบนาทีพ่อเพราะว่าบางส่วนเขามักมาให้แล้วเห็นบ่
แมน
โอ้พี่น้อง เป็นตาแซ่บบ่นี่ เตาบ้านนอกบ้านนอกเฮานี่ครับนี่ พอดีมันบ่มีหยังก็เอาเตาเฮาสองอันนี่ละประกบกันแล้วก็เอาบันไดเอา เนื่องจากพื้นที่และสถานที่มันบ่เอื้อ เฮาก็ใส่แบบแบบนี้แหละครับแต่ผลลัพธ์ออกมาคือกันอย่าดราม่าเด้อบ่ได้มาขายเองเด้อครับเด้อไปสั่งเขามา ในราคา หนึ่งพันสี่ร้อย บาททำมาย่างเอง หนึ่งพันสองร้อย บาทว่าซั่นครับพ่อได้มากินกันปีใหม่นี่ล่ะพ่อมีแห้งย่างแล้วก็สิลองเบิ่งดูเห็นเขาออกคลิปว่า หนังข้างหลังมันกรอบกรุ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 บเป็นกระจกนะนะ สิเปลี่ยนบ่เป็นก็ลองเบิ่งมื้อนี้แหละครับเนาะอ่ะไปว่ากันห้านเรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ยมัวแต่ไปล็อกท่อน ทีมงานบ้านลุงเด่นเจ้าของบ้าน ให้การอุปถัมภ์เรื่องสถานที่กินกันปีใหม่เอาโลดว่าซั่นอยู่น้ำกันนี่แหละครับฮักแพงกันคือเก่าเนาะปีใหม่บ่ได้ไปไสกินอยู่น้ำกันนี่ครับนี่ นี่เอือบเรียบร้อยนี่กักซากนี่บ่แม่นแกบเด้อนี่
เดี๋ยว พอแล้วเด้อออกมาแล้วมาเลย
เออ
เออฝากมาเลย
เออ บ่แม่นแกบเด้อพี่น้องเด้อ ขอลองพวกโลกสวยยาดราม่าว่าไปข่าวเด้อหมูนี่เป็นอาหารเด้อสั่งเขามาสั่งเขามาเป็นโตเนาะครับเนาะ ย่างไฟเบื้องเต่าได้อาณาถาวันไหนใช้สองอันต่อกันเนาะ หลังจากนั้น บันได ไม่คำ ใส่บันไดสองอันดียังหาไม้ไผ่ได้นะครับไม้ไผ่สดเนาะพี่น้อง โอ้ข่อยว่า ทางหนังนี่ อยากให้มันกรอบๆนี่ ตอนนี้กำลังเอาขึ้นเนาะหนังยังบ่ทันเหลืองบ่ได้หอมปานใด ปล่อยยาวๆไปเรื่อยๆก่อนเนาะกำลังบังคับไฟไปอ่อนๆไปเป็นทางเป็นทางเนาะครับเนาะ อ่าโอเคเดี๋ยวค่อยมาเบิ่งกันเนาะครับเป็น step step ไปเนาะ
เอา
เพราะพี่น้องได้ระดับหนึ่งแล้วครับนี่ย่านหนังประกอบครับนี่ก็ต้องมีการฉีด ฉีดบ่ได้ต้องใส่แป้งนะผมว่า
ไป
เพราะว่าหนังอ่ะ อยากให้มันดังกรุบกรุบกรุบเนาะคือเขานี่นะพี่น้องเนาะ เบิ่งกันยาวๆนี่ก็ลองว่า
บ่ขึ้นเลย
ถ้าสิปิ้งมันสิหน่ายใหม่ไปเลย มาเบิ่งทั้งพี่ ทีแรกเขาหมักมาให้แต่ว่า ผมว่ามันบ่คัก ตำเม็ดพริกไทยใส่ ตำเม็ดพริกไทยใส่เริ่มแล้วครับเริ่มกำลังหมาดๆล่อน้ำมันออกครับแต่หลักๆคือว่าการกินหมูกรอบเนี่ยเขาบอกว่า ต้องเน้นทั้งหนังให้มันกรอบคือแบบกระจกเลยว่าสั่นก็อยากลองเห็นแบบนั้นครับแต่บ่ฮู้ว่ามันสิออกมาจังใดเดี๋ยวเฮาค่อยอัปเดตสถานการณ์ไปเรื่อยๆเนาะพี่น้องแต่ตอนนี้ก็อยู่ในช่วงการหมาดๆละล่อเรื่อยๆครับผม อัปเดตสถานการณ์พี่น้องเอ้ย ถูกแกงกันจนเมื่อยแล้วล่ะนี่
ไม่แล้ว
<laughs> คือแกงหำนี่แหละ ไฟอ่อนๆย่านหลังมันใหม่บ่เป็นกระจกเป็นบ่เป็นก็บ่ฮู้ละ ติดตามเปิงนี่แหละครับเนาะ แต่ว่าการหมักการหยังนี่เขาหมักมาบ่ถึงก็ลองมาหมักเบิ่งใหม่เนาะก็บ่ได้ว่าเขาก็เป็นสูตรของ ในโซนของเขาเกี่ยวกับเรื่องการหมักเป็นสูตรของเขาแต่ว่า นัดว่ามันบ่ถึง ตอนนี้ก็อยู่ในช่วงการว่าเฮ็ดหลังให้มันเป็นกระจก โดยการพยายามสีด สีดบ่ให้หลัง แห้งแห้งแล้วมันสิ จักสิออกกระจกบ่กระจกเด้อพี่น้องเด้อแต่ว่าผมก็ว่าเมนูนี่ก็ น่าจะสุดยอดครับเกี่ยวกับการย่างหมู เพราะว่าที่แรกว่าจะเอางัวน้อยมาย่างทีมงานบางคนเขาก็ โอ้ บ่กินเนื้อเนาะ แต่ว่า เฮาก็เลย บ่เป็นหยังพบกันครึ่งทางเอาหมูเลยดีกว่าง่ายๆ อ่ะเดี๋ยวค่อยอัปเดตอีกสถานการณ์อีกเทื่อนึงนะครับเนาะ test พี่น้อง test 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 ว่ามันกรอบบ่กรอบ อืม
อืมนี่ปากข้าวใช่ป่ะ
เอามันมามานะมันมาแตหนัง
เออเขากินหนังมันก่อน
หาม
เดี๋ยวกินซี่น้ำบ่อมาเลย
อย่างวะ
เนี่ยฝาดไปก่อน
แดงไหม
ไม่แดงแล้ว
ไม่รู้แล้วข้างล่างไม่ได้กินได้
อืมต้องเทสก่อนพี่น้องเอ้ย อืม แต่มันยังช่ำอยู่ครับมันยังช่ำอยู่เฮ็ดจังได๋มันแห้งวะ
ลมเขาย่างแต่จะโมง
อังไฟอ่อนๆ
ย่างตั้งแต่จะโมงวะสิบ
บาย
เออบ่ายโมงอะ โอ้ย
บายไหม
มืออาชีพเขาบ่ สองชั่วโมงสามชั่วโมงก็ได้กินแล้ว อันนี้มือสมัครเล่น
เขาสิเฮ็ดไฟอ่อนๆเลยพี่หน่อย บ่บ่มีเวียกอ่ะ
เฮ้ยมีอย่างก็
มันต้องปล่อยให้เย็นบ่สาวจ้อย
บอก
บ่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 เขากินฮ้อนเลย
เอาเลยเนาะ
เขาบอกว่ามันต้องปล่อยปล่อยให้เย็น
โทรศัพท์
สวัสดีปีใหม่สุผู้สุคนเนาะสำหรับทีมงานเนาะ
เขาวางสันนะ
ลองเทสเบิ่ง
เดี๋ยวให้มันเย็นก่อน
มันน่าจะบ่กรอบแล้วหนังเจ้ามันบ่เค็มบ่โทบ่
เออ
บ่หนังมันไหม
เข้มบอลโรงเรียนที่เดียวชิมไป
มา
บอก
ห่อน
อย่าอย่าเพิ่งจิ้มน้ำจิ้มลองชิม
เออพรีเซนเตอร์
ดอกก่อน ชิมดอกดอกก่อน
อืม
ซิมดอกก่อน
นี่ได้ดอกว่ะ
เข้มปะ
เค็มเค็มแต่หนังมันแน่ใจนะ
อ่ะลองหนังมาเนี่ย
มันมีปัญหาหนังเนี่ยที่ว่าไอ้
เออ
ก็ถูกต้องที่โบจิ้มโอเค เข้มปะ
อืม
เหนียว
เหนียว
หรือเค็ม ทั้งสอง
อ่า
เข้มมาก่อน
พอมีแห้งแล้วพี่น้องเอ้ยตอนนี้รอพักให้มันเย็นว่าซั่น เอาเบิ่งสามร้อยหกสิบองศา อันนี้ไอ้ปองนี่นี่ซิม
ก็เท่าอีป่า
ถึง
เทศเทศเทศ
ถึงหยาบถึงเข้มว่าซั่น
เทศเทศเทศ
ผู้ลังคนเขาก็ว่า แซ่บผู้ลังคนก็ว่าบ่แซ่บ บัดนี้รอพักให้เย็นให้หนังมันเป็นกระจกจักน้อยว่าซั่น
จมยังว่าได้
เดี๋ยว คอยลองกันเด้อครับเด้อแต่สำหรับ เมนูนี้กะคอมเมนต์มาได้ครับทางทีมงานลาวล้านเปอร์เซ็นต์กะเฮ็ดออกอากาศเทื่อแรกอยากกินอยากกิน จะเลยลองจัดกันเบิ่งว่าซั่นเนาะ เดี๋ยวสิลอง test ให้เบิ่งเนาะว่า
โอเคไปมันติด
มันเป็นจังใดถ้าว่าผิดพลาดในประการใดก็อย่า อย่าไปด่ากันเด้อพี่น้องเด้อคอมเมนต์มาบอกกันดีๆ เนาะครับเนาะเดี๋ยว test ก่อน เอาครับแล้วแล้วครับสำหรับ หมูหันสูตรลาวล้านเปอร์เซ็นต์มื้อนี้มันสุ่มนี่จักหน่อยเด้อ บ่พอไฟพี่น้องรอเบิ่ง การกินหมู ต้องหันหลัง อู้ อืมเออ เนี่ยมันสิแซ่บส่วนหนัง เขา
ใจเย็น ใจเย็นใจเย็น
จอย
แซ่บบ่แซ่บมันอยู่ที่ส่วนนี่
พริกออกจากหน้าเอิงแล้วนะ
ฮะ
แหละครับ
พริกขึ้นหน้าเอิงแล้ว
โอ้ยแสบไปแล้วปูเอ้ย
แต่แล้วเรียกก็ไม่ได้เรียกแหละ
อื
ยากแท้
ม
ได้น้อยมาเลย เขาเลี้ยงเองสิว่าแหละ
เออรู้แล้วว่าไปตำพริกก็รู้แล้ว
เป็นโอทาโร่มัน
อยากรู้ว่าไปตำพริกมา
หนังทอง เอา
ป้า ป้า เรือป้า
เราหลายใหญ่ห่าง
เนี่ย เนี่ยเมื่อใจเย็นๆเมื่อใจเย็นๆ
มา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 
เขาให้ชิมหนังก่อนเนาะพี่น้องเนาะ หนังหนัง น้ำจิ้มมีสองสูตรนะแต่ว่าผมเลือกสูตรสม สูตรที่ว่าแบบใส่ซีอิ๊วบ่เอาเหล้าหลายเปอร์เซ็นต์บ่กินซีอิ๊ว อืม
เย็นด้วยนะ
กรอบกรอบอืม
ฟังเสียงกรอบเนี่ย
อืมอืม
ฟังเสียงกรอบเลยโอ้ตกใจมากเลย
โอ้
แม่
เนี่ย
ต้องฟังเสียงกรอบ
ชิมอีก น้ำ
หนังมัน
เศร้าใช่ไหม
จิ้มหนึ่ง อืม อืม ไอ้บอกคือหวาน
ตั้ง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 
พูดหากินหากิน สิแลนใจ
เอาละ
ได้ดึงไว้แล้วโอ้ยใจเย็น
นี่ท้องมันนะติดมันนะ
ได้ดึงไว้ไหมใจเย็น
ว่าบ่ มันจะสู่ของวัดเนาะ
ตัวอะไร
ตอนนี้อยู่พันสองมันต่อ
ห้า
ในช่วงการกำลังแพ้นะพี่น้องเนาะ
เออเจ้าไทยเจ้าผมทอดได้ไหม
ทีมงานซุปเปอร์เทน เขากำลังรอเทสอยู่ว่าฝีมือเล่าล้านเปอร์เซ็นต์ที่จังใดเชิญทีมงานซุปเปอร์เทนมาเลยนะครับนะสี่คน โดยเชฟโอกับเพื่อน แล้วมันแซ่บซำใด
เพิ่มเรียน
อืม
อ่ะป้าปาไปไหนเนี่ยป้าปาเนี่ย เอาห้องน้ำ
เอาเอาฟูมูลนะ
อะไรไอ้น้ำจิ้มจักหน่อยเถอะ
เดี๋ยวพอไปแล้ว
เออน้ำจิ้มมันน่ะ
เอาฟูมูลเนาะ
ไอ้เปรี้ยวอ่ะเดี๋ยวให้เขายืมว่า
ผลไม้
อ่ะอ่ะ
ห้าเปอร์เซ็นต์
ห้าเปอร์เซ็นต์
อ้าว
เออ
ลองดู
สื่อฟูมูล
เออ
โอ้
ไม่ว่ะอร่อยแม่
โอ้โห อร่อยไอ้ยังไม่ได้กิน
อยู่ไหนวะ
กินก่อนกินก่อน
มันอยู่ไหนวะ
อืมเคยเคยพูดเรื่องอร่อยอร่อย
อ๋อข้างหน้านี่ถ้าไม่กินมันกิน
โอ้เดี๋ยวก่อน
อร่อยเพราะอร่อย
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทีมงานซูเปอร์เทนเอาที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 อ่ะโอก่อน
ไอ้อร่อยนะ
เออระวัง
โคตรกรอบ
แล้วน้ำจิ้มเปรี้ยวกับน้ำจิ้มหวานอันไหนชอบ
อันนี้อันนี้เปรี้ยวใช่เดี๋ยวจะลองหวาน
ไอมอน
อร่อยครับ
ได้อยู่นะ ต้องกินกับข้าวเหนียวหรือกินกับยังไง
อร่อยอร่อยอร่อย ทั้งสองอย่างเลย
เออ ได้อยู่ใช่ไหมอ่าสำหรับทีมงานซูเปอร์เทนเขาบอกว่าผ่านเนาะครับเนาะเดี๋ยวไปเบิ่งทีมงานผู้ใหญ่ก็ไงไงไงคอมเมนต์มาคอมเมนต์มา
ได้
ฮะ
อร่อยว่ะ
ไอ้จ้อยมึงเนี่ยไอ้นัดวงนี่บ่
มันคืออร่อย
อ่าอ่าอาจจะมีบางส่วนบ่สุกเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวเขาไปย่างใหม่เนาะ
อร่อย
แต่ว่าเอาสดที่สุดได้เหรอ
ได้อยุ่น
เอาจริงๆความรู้สึก เอ
เอา
อ
รายการมา
เอา
นี่นี่มาถามมานี่มามาถามมานี่ที่บอกนี่
เอาเอาเอาเสี้ยนรวย
เค็มชิบหายเลย
อ่ะทีมงานสโลวามันมีเข้มแต่ว่าต้องกินกับเนื้อว่าดอกแต่ว่าเอามือนี่สำหรับส่งท้ายปีเก่าทีมงานลาวล้านเปอร์เซ็นต์สำหรับการย่างหมู
ไม่ไม่มาก
ขอฝากไว้สำนีเนาะครับเนาะสวัสดีครับ